สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Fear City New York vs The Mafia เมืองฟ้ามาเฟีย ภารกิจดับเจ้าพ่อนิวยอร์ก ตอนที่ 2 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ FBI เล่าถึงอิทธิพลของตระกูลมาเฟีย ตั้งแต่ธุรกิจเล็กๆ ไปจนถึงธุรกิจระดับประเทศ ที่มาเฟียคุมธุรกิจพวกนี้ได้ เพราะใช้เส้นสายจากภาครัฐที่ซื้อตัวเจ้าหน้าที่บางคนกับภาคเอกชนมาได้ ทำให้มาเฟีย 5 ตระกูล คุมองค์กรธุรกิจในหลาย ๆ แห่ง ทาง FBI เริ่มคิดจะใช้กฎหมายริโก้จัดการแบบจริงจัง โดยจะติดเครื่องดักฟังมาเฟียทุกคนที่คาดว่าน่าจะเป็นเป้าหมาย โดยการแบ่งการดักฟังออกเป็น 5 หน่วย ตามตระกูลมาเฟีย ได้แก่ หน่วยแกมบิโน หน่วยเจโนวีส หน่วยคอลัมโบ หน่วยลูเคซี และหน่วยโบนันโน FBI ต้องพยายามสะกดรอย และพยายามถ่ายรูปบุคคลทุกคนที่เกี่ยวข้องเพื่อหาความเชื่อมโยง ในปี 1982 FBI นายหนึ่งติดตามมาเฟียชื่อ เจเนโร แอนเจโล ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าตระกูลคอลัมโบ เขาพบว่าเจเนโรมักไปร้านอาหารแห่งหนึ่งชื่อคาซาสตอตา ทุกวันศุกร์ เขาจึงส่งคนไปสอดแนมว่าจะติดตั้งเครื่องดักฟังในร้านอาหารตรงไหนได้บ้าง เมื่อสำรวจคร่าวๆ จึงถึงวันเริ่มปฏิบัติการติดเครื่องดักฟัง ซึ่งอุปสรรคใหญ่คือ หมาที่ร้านอาหารเลี้ยงไว้ เมื่อ FBI เข้าไปติดเครื่องดักฟังกลางดึก FBI นายหนึ่งเปิดประตูเข้าไป หมาจึงวิ่งเข้ามากัดรองเท้าบูท FBI อีกคนจึงใช้ถังดับเพลิงฉีดไปที่หมา หมาจึงกลับไปนอนที่เดิม FBI จึงเข้าไปจัดการติดเครื่องดักฟังได้อย่างเรียบร้อย หลังจากนั้นหน่วยคอลัมโบก็ดักฟังมาเฟียทุกคนได้สักพัก จนมีวันหนึ่ง มาเฟียที่กำลังนั่งคุยกัน สังเกตเห็นสายไฟผิดปกติ หลังจากนั้นเสียงที่ FBI ฟังก็หายไป ผู้ทำสารคดีไปสัมภาษณ์อดีตมาเฟีย เขาเล่าให้ฟังว่า เราพบว่าในร้านอาหารที่นัดพบต่างๆ ถูกติดตั้งเครื่องดักฟังทุกที่ แม้แต่คนที่มาคุยก็ยังติดเครื่องดักฟัง ทำให้ต้องระวังตัวกันมากขึ้น หลังจากการติดเครื่องดักฟังของหน่วยคอลัมโบโดนจับได้ อีกหน่วยได้ติดตามจนได้เจอกับโทนี่ ดัก หัวหน้าตระกูลลูเคซี่ ซึ่งมีเอี่ยวกับธุรกิจขนขยะในนิวยอร์ก ซึ่งธุรกิจขนขยะนี้ทำเงินให้มาเฟียได้มหาศาล สามารถกำหนดราคาค่าเก็บขยะได้เอง ถ้าใครไม่ยอมทำตาม ก็จะจัดการกับคนคนนั้น FBI สืบไปเรื่อยๆ จนได้พบกับซาว อเวลิโน ซึ่งเป็นผู้ช่ำชองด้านธุรกิจขนขยะของตระกูลนี้ เขามีรถจากัวสีดำ โทนี่มักมานั่งคุยในรถกับซาว ทาง FBI จึงต้องการติดเครื่องดักฟังในรถจากัวคันนั้น โดยก่อนเริ่มปฏิบัติการ FBI หารถจากัวที่เหมือนกับซาวขับ และทดสอบว่าจุดไหนติดตั้งเครื่องดักฟังแล้วเสียงดีที่สุด ใช้เวลาในการติดตั้งกี่นาที เมื่อได้เวลาที่แน่นอนแล้ว ถึงวันปฏิบัติการ ตอนนั้นซาวต้องไปงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง แต่เขาไปงานสายจึงต้องไปจอดรถไกลจากตึกจัดงาน เมื่อได้โอกาส ทีม FBI จึงเข้าไปติดตั้งเครื่องดักฟังตรงฮีเตอร์ FBI ได้ฟังเรื่องราวที่ซาวพูดถึงองค์กรมาเฟียมากมาย จนมีวันหนึ่ง รถของซาวสตาร์ทไม่ติด เขาจึงโทรไปแจ้งศูนย์จากัวให้มาซ่อม ระหว่างรถยกรถจากัวไป FBI ก็ดักรถไว้ แล้วเอาเครื่องดักฟังออก เมื่อรถจากัวซ่อมเสร็จ FBI ก็กลับไปติดเครื่องดักฟังไว้ตรงฮีเตอร์ดังเดิม อีกหน่วยหนึ่ง ติดตามมาเฟียชื่อแฟตโทนี่ซึ่งเป็นหัวหน้าอีกตระกูลหนึ่ง FBI เล่าให้ฟังว่าโทนี่จะเข้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในเช้าวันจันทร์ และจะออกมาอีกทีในวันพฤหัส การทำงานของโทนี่คือการพบปะกับผู้คนเพื่อสร้าง connection ใครมีปัญหาอะไรให้มาหาโทนี่ได้ทันที FBI สังเกตเห็นคนมากมายไปพบกับโทนี่ ทั้งคนจากสหภาพต่างๆ และคนในอีกหลายแวดวงธุรกิจ อีกทั้งหัวหน้าอีก4ตระกูลก็เข้ามาพูดคุยกับโทนี่เช่นกัน จน FBI ดักฟังได้ยินเรื่อง คณะกรรมาธิการ ซึ่งคณะกรรมาธิการจะกำหนดทิศทางของมาเฟียว่าจะทำเงินได้อย่างไร ทั้งธุรกิจที่ถูกและผิดกฎหมาย คณะกรรมาธิการคือการรวมกลุ่มของหัวหน้าทั้ง5ตระกูล เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากันระหว่างตระกูล ผู้กำกับได้ไปสัมภาษณ์รูดอล์ฟ จูลิอานี อัยการคนใหม่ประจำนิวยอร์กใต้ในตอนนั้น รูดอล์ฟเมื่อครั้งได้รับตำแหน่ง ต้องการปราบปรามมาเฟียโดยใช้กฎหมายริโก้ เขาได้อ่านแฟ้มคดีของ FBI จำนวนมาก จนเขาได้ตั้งทีมกฎหมายขึ้นมา เพื่อต่อกรกับเหล่ามาเฟีย ซึ่งคัดเฉพาะหัวกะทิมาทำงานด้วยกันเท่านั้น รูดอล์ฟวางแผนจะฟ้องร้องทั้ง 5 ตระกูลพร้อมกัน แต่ต้องรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม FBI ดักฟังมาเฟียต่อไป จนได้พบกับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ พูดถึงการครอบครองธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งเมื่อรวบรวมข้อมูล พบว่ามาเฟียทั้ง 5 ตระกูล เป็นเจ้าของธุรกิจคอนกรีตทั้งหมด FBI จึงเดินทางไปยังแหล่งก่อสร้างต่างๆ พบว่ามหานครนิวยอร์กเกิดการก่อสร้างมากมาย มูลค่าอาคารหลายล้านดอลลาร์ ซึ่งได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากสภาเมือง เมื่อ FBI เห็นว่าเรื่องนี้มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ จึงคิดวิธีการจัดการกับมาเฟียทั้ง 5 ตระกูลได้ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 2 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังแสดงให้เห็นถึงอันตรายจากการทำงานของ FBI ได้ดีมากครับ และหนังสามารถทำให้เราเข้าใจการทำงานของวงการมาเฟียได้ดีมากๆ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ตอนต่อไปก็จบซีซั่น1แล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ